จะเดินทางสร้างชาติด้วยศาสตร์เกษตร ให้ประเทศเป็นแหล่งซึ่งอาหาร นำความรู้ทักษะประสบการณ์ ผสมผสานเทคโนโลยีที่เรียนมา ชาวเกษตรราชมงคลบางพระนี้ สามัคคีตั้งใจมั่นหมั่นศึกษา เรียนรู้ดูทำเสริมปัญญา ขออาสาสร้างอาหารเพื่อชาติไทย ผลงานบริการวิชาการ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ โครงการพัฒนาอาชีพสู่รากแก้วชุมชน เป็นโครงการที่ทำมาต่อเนื่อง โดยเน้นการอบรมที่ตรงต่อความต้องการของชุมชนโดยรอบของมหาวิทยาลัย การถ่ายทอดความรู้ โครงการคลินิกเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มคุณค่าสมุนไพรว่านสาวหลง และผักบุ้งทะเล เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง การคัดเลือก การเก็บเกี่ยวและการเก็บรักษาว่านสาวหลง และผักบุ้งทะเล ณ วิสาหกิจชุมชนคนรักมะพร้าวตะเคียนเตี้ย สวนป่าสาโรจน์กะแหวว ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โครงการผักยิ้มฟาร์ม Smart Farming at บางพระชลบุรี ภายใต้ความร่วมมือของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไทยราชมงคลฟาร์ม บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน และคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชน การถ่ายทอดความรู้ด้านการเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อใช้ในการเกษตร ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชลบุรี การถ่ายทอดความรู้ โครงการต่อยอดการเพาะเลี้ยงและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำทะเล ให้ชาวบ้านกลุ่มประมงต้นแบบบ้านอ่าวอุดม โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม พี ที ที Group Smart Farming ณ เรือนจำกลางชลบุรี การส่งมอบเครื่องสับย่อยกิ่งไม้ที่ใช้กับแทรกเตอร์ให้แก่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรา โครงการค่ายอาสาพัฒนาโรงเรียนน่าอยู่เพื่อน้อง ณ โรงเรียนบ้านอ่างกระพง ตำบลเกษตรสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี การให้ข้อมูลด้านการผลิตพืชอินทรีย์ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงแก่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ถ่ายทอดความรู้โครงการการแปรรูปฟางข้าวและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆให้แก่เกษตรกร ณ ศาลาวัดบางพะเนียง ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา การแสดงผลงานทางวิชาการ ชลบุรีมีอะไรในกอไผ่ จากไม้เศรษฐกิจชุมชน สู่นวัตกรรมล้ำค่า ณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม ชลบุรี และบริษัทแอโร่กรุ๊ป หนึ่งเก้าเก้าสอง จำกัด จัดโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานนอกระบบ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและฟื้นฟูเศรษฐกิจรากฐาน การถ่ายทอดความรู้วิธีการปลูกผักสลัดให้แก่ชุมชนรอบกลุ่มไทยออยล์ การถ่ายทอดความรู้ฝึกปฏิบัติการจัดสวนถาดแบบชื้นและการจัดสวนแก้วให้แก่นักเรียนจากโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ อบรมถ่ายทอดความรู้และทักษะการเป็นผู้ประกอบการเกษตรให้กลุ่มยุวเกษตรกรในสถาบันอุดมศึกษาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มยุวเกษตรกรดำเนินการบริหารจัดการสินค้าเกษตร โครงการเกษตรรุ่นเยาว์ผลิตอาหารปลอดภัยภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่นให้แก่นักเรียนโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาว ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับผักสลัดในครัวเรือน การปลูกผัก การดูแลหลังการปลูกอย่างถูกวิธี และการตลาดของธุรกิจผัก ให้แก่บุคคลทั่วไป ในโครงการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ การฝึกอบรมเรื่องการเพาะเห็ดให้ทหารปลดประจำการ ถ่ายทอดความรู้ โครงการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากลำไยเถา ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอมือ คุณยายหงวน ณ บ้านมาบหม้อ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านปึก อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การลงนามความร่วมมือกับบริษัทแบมบูโซลูชั่นจำกัด เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงาน ณ บริษัทที่ได้มาตรฐาน การลงนามความร่วมมือกับบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน โครงการต้นแบบแปลงปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ Smart Corn Platform เพื่อการวิจัย การลงนามความร่วมมือกับบริษัท เอ็ม ที Tooling จำกัด เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพนักศึกษาให้ได้มีประสบการณ์ฝึกปฏิบัติงาน ณ บริษัทที่ได้มาตรฐาน การลงนามความร่วมมือกับศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีแห่งชาติ สำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เพื่อการวิจัยกุ้ง การลงนามความร่วมมือกับสมาคมกุ้งตะวันออกไทย และสมาคมผู้เพาะเลี้ยงปลาทะเลไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงาน ณ บริษัทที่ได้มาตรฐาน การลงนามความร่วมมือกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไทยราชมงคลฟาร์ม เพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชน การลงนามความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าบุญมี เพื่อสร้างพื้นฐานอาชีพให้เกิดความเจริญ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนสู่ชุมชน ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการได้รับรางวัล เข้ารับโล่เชิดชูเกียรติ รางวัลการประเมินโครงการ การดำเนินกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมของเยาวชน ภายในมหาวิทยาลัย กรีนยูธ ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานระดับทองแดง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัตนากร กฤษณชาญดี ได้รับรางวัลสาขาส่งเสริมการเกษตร โครงการหนึ่งล้านความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน รางวัลไทย รางวัลเกียรติยศ บนเส้นทางชีวิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐภักดิ์ สุขสวัสดิ์ ได้รับรางวัลสาขาการวิจัยและพัฒนา โครงการหนึ่งล้านความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน รางวัลไทย รางวัลเกียรติยศ บนเส้นทางชีวิต เกษตรบางพระ ตักกศิลาการเกษตร แห่งภาคตะวันออก ขอบคุณค่ะ